งานนี้ก็เรียกได้ว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะให้ใจกับทางด้านของประธานาธิบดีมาครงแล้วก็ทีมยุโรปสุดๆไปเลยนะคะให้การต้อนรับทางการทูตขั้นสูงสุดค่ะด้วยการถอดเนคไทนะคะแล้วก็พาเดินชมสวนที่กวางโจวด้วยละค่ะถือเป็นการให้ความสนิทสนมให้ความใกล้ชิดอย่างมากๆทีเดียวนะคะสำหรับปูตินเองเนี่ยนะคะตอนที่ไปงานวันเกิดนะคะมีการกินไอติมมีการกินขนมเค้กนะคะแต่ว่าท่านทั้งสองนะคะทั้งปูตินแล้วก็สีจิ้นผิงเนี่ยก็ไม่ได้มีการถอดเนคไทแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าคราวนี้ค่ะเป็นภาพใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับโลกยุคใหม่แล้วก็การจัดระเบียบโลกใหม่ในเวลานี้ล่ะค่ะสื่อกบไทม์นะคะก็ออกบทวิเคราะห์มาค่ะว่าจีนเนี่ยใช้ภูมิปัญญาขั้นสูงของจีนเนี่ยนะคะใช้ภูมิปัญญาระดับสูงของจีนเนี่ยในการซื้อใจเพื่อนๆในประเทศต่างๆทั่วโลกได้อย่างมากมายทีเดียวค่ะแล้วก็ได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะล่าสุดก็เป็นทีมของมาครงกับ อี ยู สหภาพยุโรปเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ก่อนหน้านี้ติดๆเลยนะคะก็มีซาอุกับอิหร่านค่ะที่บินมาไกลถึงปักกิ่งนะคะมาลงนามกันที่ปักกิ่งค่ะไม่ได้ลงนามกันที่บ้านของตัวเองหรือว่าบ้านใดบ้านหนึ่งนะคะก็เรียกได้ว่าตอนนี้เราก็จะเห็นนะคะว่าบทบาทบนเวทีโลกบทบาทพี่ใหญ่ของโลกในเวลานี้นะคะของจีนเนี่ยแหละค่ะเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆนะคะแล้วก็อย่างรวดเร็วด้วยละค่ะมีการประกาศความสัมพันธ์ระดับใหม่กับจีนนะคะไม่ว่าจะเป็นรัสเซียซึ่งเป็นเพื่อนซีอยู่แล้วค่ะล่าสุดก็มีทางด้านของนายกลีเซียนลุงของสิงคโปร์ด้วยนะคะที่มีการประกาศความสัมพันธ์ระดับใหม่กับจีนค่ะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยแหละค่ะระหว่างฝรั่งเศสกับจีนนะคะที่จะมีการยกระดับความสัมพันธ์ขั้นสูงระดับใหม่นะคะรวมถึงสหภาพยุโรปด้วยล่ะค่ะจีนบอกแล้วนะคะว่าจีนนิ่งเฉยไม่ได้แล้วค่ะในสภาวะการของโลกปัจจุบันนี้นะคะเรียกได้ว่าทางตันสีเองก็ต้องมาช่วยผ่าทางตันให้กับโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจความสัมพันธ์การเงินนะคะสีเองก็บอกแล้วว่าโลกไม่ได้อยู่ในภาวะปกตินะคะเพราะฉะนั้นจะต้องทำอะไรบางอย่างแล้วล่ะค่ะก็ภาพที่นำมาฝากกันนี้นะคะก็เป็นภาพล่าสุดของสีจิ้นผิงกับมาครงค่ะไปให้การต้อนรับชมสวนกันที่กวางโจวนะคะก่อนที่จะปิดทริปการเยือนปักกิ่งการเยือนการเยือนจีนสามวันของมาครงแล้วก็ทางด้านของสหภาพยุโรปนะคะก็จบไปแบบ happy ending ค่ะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกับมาครงก็มีการแถลงข่าวร่วมกันออกมาเมื่อวันศุกร์นะคะสาบานที่จะร่วมมือกันในทุกๆมิติเลยค่ะทั้งเรื่องของการค้านะคะสถานการณ์โลกแล้วก็แน่นอนค่ะยูเครนนะคะถึงแม้ว่าสีจิ้นผิงจะบอกว่ายูเครนเนี่ยนะคะมีความซับซ้อนมากค่ะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของหลายฝ่ายนะคะแต่ยังไงเนี่ยจีนยืนยันนะคะว่าจีนจะไม่เอาผลประโยชน์ของจีนเข้าไปเกี่ยวข้องเหมือนกับใครบางคนค่ะแต่จีนจะเดินหน้าอยู่บนความยุติธรรมแล้วก็ความถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้จีนเองสามารถที่จะ เรียกคืนความสัมพันธ์และก็ความเชื่อใจระหว่างยุโรปกลับคืนมาได้นะคะ จีนเองก็โดนไปไม่ใช่น้อยค่ะ แต่ว่าสีจิ้นผิงเองนะคะ ลงทุนด้วยตัวเองเลยล่ะค่ะในการต้อนรับแล้วก็ให้เกียรติให้ความสัมพันธ์กับยุโรปในครั้งนี้อย่างสุดๆไปเลยล่ะค่ะแน่นอนนะคะ มูลค่าการค้าระหว่างจีนกับยุโรปเนี่ยอยู่อันดับต้นๆเลยนะคะ และยุโรปเองเนี่ยก็ยังเป็นจุดหมายปลายทางเส้นทางสายไหมของจีนอีกด้วยนะคะ และยุโรปในเวลานี้ค่ะ ก็หนีร้อนมาพึ่งเย็นนะคะ ก็ต้องหันมาซบจีนแล้วล่ะค่ะ หันมากลืนน้ำลายตัวเองแล้วนะคะ เพราะว่าเจอปัญหาด้านพลังงานเข้าไปนะคะ เรื่องค่าเงินเงินเฟ้อดอกเบี้ยนะคะ แล้วยุโรปเองก็เริ่มหูตาสว่างแล้วล่ะค่ะว่าใครคบได้ใครคบไม่ได้นะคะ ยุโรปเองก็มีปัญหาเศรษฐกิจนะคะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นเรื่องของการล็อกดาวน์นะคะ แต่ว่าก็มาเจอทางด้านของปัญหาพลังงานจนทำให้เกิดปัญหาเงินเฟ้อแล้วก็การขึ้นดอกเบี้ยภาวะถดถอยก็จากสหรัฐเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าต้องการให้ยุโรปเนี่ยนะคะหันมาซื้อน้ำมันซื้อพลังงานซื้อก๊าซจากสหรัฐแทนรัสเซียละค่ะ ยุโรปเองนะคะก็เป็นเพื่อนซี้กับสหรัฐนะคะกอดคอกันไปช่วยยูเครน แต่ว่าอีกทางหนึ่งแล้วเนี่ยสหรัฐเองก็ถือว่ายุโรปเป็นคู่แข่งทางการค้านะคะ เพราะฉะนั้นทำสำเร็จไปแล้วเรื่องพลังงานของยุโรปนะคะ แล้วก็ยังตัดคู่แข่งอย่างยุโรปไปด้วยค่ะ แล้วก็มีการแย่งลูกค้า อี วี หรือว่ารถยนต์พลังงานไฟฟ้าจากยุโรปอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยุโรปบอกว่าหันหน้ามาหาจีนน่าจะดีกว่าในเวลานี้ล่ะค่ะ อย่างที่บอกกันเนี่ยนะคะว่าใครอยู่ฝั่งตรงข้ามสหรัฐเนี่ยถือว่าน่ากลัวแล้วนะคะ แต่ใครที่เป็นมิตรของสหรัฐเนี่ยล่ะค่ะ น่ากลัวยิ่งกว่าล่ะค่ะ